แม่เต้าตรงไหนมือหน้าเท้า นี่เกมหนังเป้ อาปันเบื่อ มือหน้าเท้าอีตาย เลยอย่าเตี้ยงแต่นะบิวเล่นของจริงหนูมือ นะบิวเล่นของจริงเหมือนน้องนายย้อย กินมากใจ กินมากใจ มันไหม เออกินน่ะมันร้อยอะ ร้อยเดี๋ยวมันเป้งกันนมมันนั่นน้องอย่าบ้วนนะ กินเนี่ยกลืนน้องอย่าก้าย นมเป้งรู้ไหม อ๋อรู้แล้ว แต่อิ่มแรงเออ อิ่มก็หยุดกินเลย เปื้อมันหยุดไม่ได้ โอ้หยุดไม่ได้เลยเออ โอ้หยุดไม่ได้ กล้องเลยเจ๊ โอ้กล้องเลยแล้วก็ โอ้เออกินตะไคร้มาว่าไม่หาอย่าเตี้ยงละตา เรียกว่าใครรบมั่ง ใครรบมั่งเรียกว่าปอเต้ารบไหมโอ้ปอเต้ารบน้องเออ ออกไหม ไม่ออกออกมาปอเต้ารบน้องไหม ลบเออเรียกว่าลบเหลืองไล่อาบน้ำกันแล้ว เออลบเหลืองอาบน้ำกันเนอะ มันไหม โอ้ ปือหลบไล่กันเรียกว่า บอกปะตาไม่อย่าบอกปอเต้าดิ หลบหลังอาบน้ำเมื่อเรียกว่าน้องกัน มันมา โอ้ยิดนึง อย่าหลบกันแล้วแต่ โอ้ เนอะ โอ้ โอเคตามมันเนี่ย โอ้หลบกันนิดนึง เก็บขึ้นเนอะ เก็บขึ้นแดงเนอะ น้องเงียบน้ำโต๊ะวันนั้นเนอะ โอ้ บอกหัวเต้าแล้วไม่ขึ้นก่อน เออ <laughs> บอกหัวเต้าแล้วไม่ขึ้นก่อน หรือว่าแม่ลบน้อง แม่ลบน้องแล้วกันเนอะ โอ้โหเสียงดังดีดี เปื้อแม่น้องเนี่ยแม่จงน้องไม่กินน้องโกรธเด้อลูก โอ้มันลาวยาด โอ้โอ้โอ้ถึงพอน้องขี้ไม่ล้างขี้ไอ้ถึงน้องโกรธเด้อ มันจ้ะ โอ้แม่หลังขี้น้องไอ้ยา โอ้ ถึงเวลาน้องป้าหมดแม่ตาป้าถึงน้องโกรธแรงเออ ไอ้ยา แม่อันจะทำลูกปันนั่นนะ เออจะทำลูกปันนั่นนะ ป่อเหนื่อยต้องเอานมไม่กินตำมันนั้นโกรธตายเลย แต่โอ้โอ้เอ๊ะมันดำน้องเออเลยว่าโอ้น่ะบิวไม่ได้ช่วยเลยไอ้ยา โอ้แม่ดำน้องน้องเหนื่อยตั้งแม่น้องไม้น้องโกรธแดงเออ อยากกินมันเลย เออกดแดงก็อยากกินมัน เป็นนาบิวน้องกี้นาบิวเขลังกี้น้องนาบิวรักน้องนะ โอ้ เออนาบิวรักน้องนี่ลูก โกดเอ็มแล้ว อย่าไปโกดลาวจ้าก็น้องไม่กินอย่าโกดลาว หยอกขึ้นเนอะ อีเตียวแล้วบ้าน อู้อีเตียว โอ้อีเตียว เตียวไหม